Random นะคะ ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณนะคะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ ก็มาในสีสันของซัมเมอร์นะ ฤดูร้อน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ มา message อะไรนะคะ ที่คุณกำลังแบบดึงดูดเข้ามา ว้าว Ace of Cup นะคะ Energy ดีมากเลย The Magician บางคนบางท่านกำลังเหมือน วางแผนบางอย่าง วางแผน บางแผนกับบางอย่างในระยะยาวนะคะอืมมีการวางแผนบางอย่างเกิดขึ้นในระยะยาว บางคนน่าจะเจอเลขแบบ หนึ่งหนึ่งหนึ่งขึ้นก่อนหน้านี้มันเกี่ยวกับ intuition ด้วยนะคะ อืม บางคนน่าจะมีความหลากหลายเกิดขึ้นนะคะ ได้มีข่าวดีกับความสัมพันธ์นะคะ หรือมีข่าวดีเข้ามาหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งโดดเด่นจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โอกาสการเรียนเกิดขึ้นนะคะ คุณมาเจอคลิปนี้สัญญาณหนึ่งบอกว่าคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นบางอย่างในเร็วๆนี้นะ มาดูว่านางฟ้าบอกอะไรก่อน นางฟ้าบอกอะไร อาจจะไม่ไพ่มันใหญ่เบอร์ใหญ่นะคะ จะไม่เห็นครบ Fresh start ขึ้นมานะคะ มีการเริ่มจริงๆด้วย ซึ่งมันเป็นการเริ่มต้นที่แบบสดชื่น มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี คุณจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้น พลังงานนี้ creation ขึ้นมาเกี่ยวกับความสร้างสรรค์นะคะ เออของคุณอาจจะเป็นผลงานหรือสิ่งที่คุณอยากจะนำเสนอเกิดขึ้น โอ้ไกอาขึ้นมา connection connection to nature ขึ้นมา ช่วงนี้การที่คุณจะได้แบบถ่ายเท energy หรือการรับพลังงานนะคะ นำพาตัวเองให้ไป ให้ไป เอ่อ เขาเรียกรับพลังงานธรรมชาตินะคะ เออ พลังงานโลกพระแม่ไกอาเนาะ คุณจะได้รับแบบความครีเอทีฟ แล้วจะมีพลังในการเริ่มต้นที่มันเฟรชเกิดขึ้น มาดูคุณจะเริ่มต้นอะไรคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไร การเริ่มต้นของคุณ ว้าว บางคนกำลังจะเริ่มต้นธุรกิจ เห็นไหมถือเหรียญไว้ เอ้ย โทษที <laughs> บางคนกำลังจะเริ่มต้นอย่างที่ว่าเริ่มต้นการสร้างทรัพย์ การเก็บออม การวางแผนในเรื่องของการเงิน นะคะ รักษาทรัพย์ วางแผนเกี่ยว คือคุณวางแผนเกี่ยวกับการเงิน แล้วคุณกำลัง เหมือนจะเริ่มต้นน่ะ เออ แล้วมันมีคำว่าแบบการเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง นะคะ ภาระความรับผิดชอบนะคะ เออ สิ่งที่คุณคิดไว้ เมเนจจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยอย่างเงี้ย อืม เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง คุณเหมือนคุณจะเริ่มต้นทำตามแผนของคุณน่ะ เพราะแผนของคุณน่ะมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วที่หมอโบบอก นะคะ มัน มันมี limit time ของมัน นะคะ มันเป็นอะไรที่ถูกกำหนดไว้นะคะ เออ The Wheel of Fortune ถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ เออ ว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นเวลาไหนวันอะไรนะคะ ซึ่งคุณมีแผนอยู่ในใจเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่การเริ่มต้นเนี้ยมันจะ เอ่อ คุณจะ คุณจะสดชื่นกับมัน คุณจะครีเอทีฟมันนะคะ ใช้ความครีเอทีฟสร้างสรรค์ไปด้วย แล้วให้คุณนะคะ นำพามา มันจะทำยังไงอ่ะ ที่จะแบบได้เริ่มต้นที่สดชื่น มีพลังแล้วสมองจะครีเอทีฟได้ นำพาตัวเองนะคะ ไป connect กับธรรมชาตินะคะ พื้นดิน พื้นหญ้า หรือพื้นที่สีเขียวธรรมชาตินะคะ เนี่ย อืม ดีมากๆเลย ขอสุดท้ายนะคะ ขอคำ guideline สุดท้ายให้คุณกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อย่าเพิ่งเพิ่มภาระนะคะ ภายใน ภายใน เดี๋ยวนะ ภายในสิบวันนี้ อย่าเพิ่งเพิ่มภาระอะไรที่มันใหญ่ๆเข้ามา สิบถ้วยค่ะ สิบถ้วยการรวมตัวกันของคนในครอบครัวความสมหวัง นะคะ ความสมหวังความสำเร็จนะคะ เด่นชัดมากในเรื่องของการงาน รองลงมาคือความสัมพันธ์นะคะ บางคนจะไปออกเดทนะคะ มีแผนจะไปออกเดท บางคนจะได้ข่าวดีในเรื่องงานที่รอคอย บางคนความสุข นะคะ คือขอกันเป็นแฟนขอกันมั่นหมายขอกันแต่งงาน หรือบางคนได้รับข่าวดีในเรื่องของธุรกิจการงานค่ะ เลิศมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงดีของคุณด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ